สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากระเปิดกระสอบเสื้อวอร์มกันนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดเนาะ ไม่ได้ไปขายงานวัดที่ไหนนะคะ ช่วงเช้าก็มาหาเปิดกระสอบกันนะคะ วันนี้ทางเซลล์แจ้งว่าเสื้อ ที่สั่งไว้นะคะ ตู้ลงค่ะ วันนี้ก็เลยมาเปิดกระสอบกับพี่ตั้มนะคะ เช่นเคยค่ะ วันนี้เราจะเปิดกันแค่เสื้อวอร์มหนึ่งลูกกับกางเกงในชายหนึ่งลูกเท่านั้นนะคะ เปิดถ่ายรีวิวให้พี่พี่เพื่อนชมนะคะ ว่าเป็นงานประมาณไหนก็ชมกันไปเรื่อยๆได้เลยค่ะ ชมเสร็จแล้วอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจ หรือว่ากดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ